สวัสดีครับทุกๆคน ครับก็ วันนี้นะครับก็เป็นวันพยาบาลสากลนะครับ วันที่ 12 พฤษภาของทุกๆปี นะครับ วันนี้อาจารย์อี๊ดนะครับเป็นคนหนึ่ง ที่เป็นพยาบาลนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ รู้ครับว่าทุกคน เพื่อนพยาบาลเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั่วโลก และก็ทั้งประเทศไทย ที่กำลังทำงานกันเหน็ดเหนื่อย และก็กำลังสู้ กับโรคระบาด ผมเข้าใจว่า วันนี้ ทุกคนไม่อยากให้มันเกิดแบบนี้ ผมเอง ก็ไม่ได้ทำอาชีพพยาบาล แต่ก็ทำหน้าที่สร้างบุคลากรทางการพยาบาล เพื่อที่จะไปตอบแทนสังคมและช่วยเหลือประชาชน ผมขอส่งกำลังใจ ให้กับทุกคน นะครับทำงาน ที่กำลังเหน็ดเหนื่อย ไม่ได้กลับบ้าน คิดถึงครอบครัว วันนี้ขอให้ทุกคน มีพลังในการทำงานต่อสู้กับสถานการณ์ ของโควิดโรคระบาดนี้ ให้ได้ แล้ววันนี้ครับสิ่งที่พยาบาลทุกคน ก็ยังคิดถึงตรึงอยู่ในใจอยู่ตลอดเวลา นะครับอาจารย์อีทจะขออนุญาต ส่งเสียงเพราะๆนะครับให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็คือ บทเพลงสั้นๆนะครับ อันความกรุณาปานี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองเหมือนฝนอันชื่นใจ จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน ข้อความนี้องค์พระธีรราชเจ้า พระโปรดเกล้าประทานให้ใจทวิน ใช้คุณค่า กรุณาไว้อาจิน ดังวารินจากฟ้าสู่สากล ครับขอส่งกำลังใจ ให้กับเพื่อนๆ ผู้ร่วมวิชาชีพและก็ลูกศิษย์ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ